เฮ้ย ร้านโยนี่หว่าเฮ้ยไม่ได้เจอแม่งนานแล้วเข้าไปหามันหน่อยดีกว่า โอ้ย ร้านแม่งโคตรใหญ่เลยว่ะโมเดลแม่งเต็มร้าน เฮ้ยโย ไม่เจอกันนานเลย
เอ้าเฮ้ยว่าไงเพื่อนโอ้โหไม่ได้เจอนาน
เฮ้ยโอ้ย
เฮ้ ยแก
ถึงว่าเพื่อนโอ้โห
โอ้มึงกำยำขึ้นเยอะว่ะไอ้แซ่
เฮ้ยผมเท่ว่ะ
อยู่แต่ร้านกูไม่ได้ไปไหนนี่
เปลี่ยนลุคก็เปลี่ยนลุคเฮ้ยร้านมึงเจ๋งว่ะมีดราก้อนบอลนะนาโตะ
โอ้โห มึงเลือกเลยมึงอยากได้ตัวไหน
นี่มาอุดหนุนร้านเพื่อนนะดราก้อนบอลวันพีซนาโตะนะ
โอ้เยอะกูคุยไปแทบทุกเรื่องอ่ะเยอะแยะเพื่อนมึงอยากได้อะไรมึงเลือกเลย
วันพีซ เฮ้ย นานๆเจอทีมอุดหนุนร้านเพื่อนจัดหนัก
กูโนหนึ่งแบบมึงเอาเลยมึงเลือกเลย
แล้วกูจัดหนักเลยเฮ้ยอุดหนุนเต็มที่เลยก่อน
มึงอยากได้อะไรมึงเอาเลย มึงเลือกเสร็จแล้วมึงวางตังค์ไว้อย่างเดียวพอเดี๋ยวกูไปล้างตู้รอ
เดี๋ยวเลือกเอาเลือกก่อนได้
กูล้างตู้นะ
โอเค
เออ
เฮ้ยเหี้ยดราก้อนบอล เฮ้ยกูหังถังเอาดูวะ เฮ้ยเหี้ยยามาโตะป๊อปแม็ก เยอะจังโอ้โห9 20สุดว่ะ
เฮ้ยมึงหยิบไปเลยนะมึงต้องเกรงใจเพื่อนอยากได้ตัวไหนเอาไปเลย
อุดหนุนเพื่อนเต็มที่ว่ะ
มึงเสร็จแล้วมึงวางตังค์ไว้
เฮ้เดี๋ยวกูเลือกของก่อน
มึงเลือกไปเลย
นะโยแม่งสุดว่ะตรงนี้ด้วยนี่รอ เฮ้ยโยไปก่อนเพื่อนคราวหน้ามาอุดหนุนใหม่เว้ย
รีบกลับจังวะกูยังไม่เสร็จงานเลย
เดี๋ยวกูวางตังค์ไว้บนโต๊ะนะ
ได้กูยังไม่เสร็จงานเลยมึงวางไว้เดี๋ยวกูไปน้ำเอง
เจอกันเพื่อนเจอกัน
เฮียนี่กูรีบกลับจังตู้กูยังล้างไม่เสร็จ กูก็รีบกลับจังคุยไม่ทันคุยเลย โอ้โหเฮ้ยอุดหนุนกูดีขนาดนี้เลยวะเล่นกูสักเกี้ยงเลยมึงวางตังค์ไว้ตรงไหนวะเนี่ย โอ้โหไอ้เหี้ยนี่เล่นกูแล้วเหี้ยไปแล้วด้วยไอ้เกมโอ้โหไอ้เหี้ยของ 30,000ให้กู33 บาทไอ้สัตว์แล้วบอกเพื่อนกันกินก็ได้วะเดือนนี้แค่นี้แหละ